นี่เป็น ในวัดเชตวัน เป็น
เก่ามัน
ธรรมสภา อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่พระเจ้าได้ใช้ ก่อน
เขาเอาขวดมาใส่น้ำกัน
เออ
เขาเอาขวดมาใส่น้ำเป็นน้ำมนต์
อันไหน เอาไหมล่ะ
มาเอาเป็น
ไม่เรามีเรามีอยู่ขวดอะเอาไหม ขวดเรามี ถ้าจะเอา
ขากลับค่อยเอา เดี๋ยวที่กลับค่อยเอา
ไม่เอาไว้เรา
เราเทน้ำทิ้งอ่ะ
เอาก็
ว่าเราหากับไม่ได้ฉันเลย
ก็มาเป็นไรพอละ
นี่นี่ผมมีอยู่นี่ถ้างั้นนี่มีผมนึกว่ามาหามีขวดเปล่า
เออ น้ำ
โอ้ตัดเครื่องตัดหญ้าสวยเลยเนี่ย
มันจะเหมือนแต่ก่อนพระพุทธรูปนั้นนะ
เออ โอ้ยเขาก็พัฒนาแล้ว
มันพัฒนาตอนโควิดเนี่ยหรอ
มันก็ มันก็
ไม่มีคนมา
มันก็เตรียมจริง
โยมทำมานานแล้ว
ตามจริงมันนั่งสมาธิดีนะวัดเชตวันเนี่ย
ดี
เออมันเงียบ
โยมชอบมา
แต่ว่าดูกระเป๋าหน่อยนะลิงมัน <laughs> ลิงลิงมันสงสัย เดี๋ยวมันกระเป๋าไป
เอาพูดก่อนเล่นก่อนเลย
เอาไปไม่ได้เลย
<laughs> เออ สงสัยมัน เอ๊ะในนี่มีอะไรวะ <laughs> มีอะไรกินหรือเปล่า
อันนั้นสำคัญที่สุดเลย
<laughs> นี่เป็นกุฏิพระนนท์ นนท์เป็นพุทธอุปถาก มีกุฏิสามฤดูฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน
อันนี้เขาคาดการเอาไว้หรือว่าเขาว่าของ
เอ่อมันก็ตาม ก็ประมาณนั่นแหละประมาณ ประมาณว่า จะเป็นกุฏิของคนนั้นคนนี้
ที่เก่าว่า
ก็เขาไม่ก็ได้ไม่ได้จารึก อะไรไว้ที่มัน ที่จะ นั่นนะ
โยมนึกเอามาจากจารึกแต่
ไม่ไม่ ก็พูดต่อๆกันมา กล่าวกันมาว่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแขกอยู่ที่อนันต์ชัย
อันนี้เป็นต้นโพต้นที่สองเหรอครับ
เอ่อคือตามหลักเนี่ยมัน ที่ เขาเรียกว่า ตอนที่ เอ่อ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องเสด็จไป ตามที่ต่างๆนะ พอออกพรรษาพระพุทธเจ้าก็ต้องเสด็จไปที่ต่างๆที่อื่นนะ ทีนี้ก็ นางวิสาขาก็อยากให้ พุทธเจ้าเนี่ยอยู่ประจำ อยากจะทำบุญประจำอ่ะ
อืม
ก็จึงได้ ให้พระอานนท์ไปถามว่าสิ่งใดที่จะเป็น ตัวแทนตัวแทนของพระพุทธเจ้า องค์ก็บอกว่าถ้าเป็นบาทบริขารเนี่ย จะต้องเป็น ต้องเราปรินิพพานแล้ว แต่ว่าถ้าเป็น อุทสเจดีเป็นเจดีพระ ที่จะเป็นเครื่อง หรือว่าตัวแทนของพระเจ้าได้เนี่ยก็จะเป็นนั่นได้เพราะ โมคคัลลานะก็เลยห่อไป ห่อไปที่ ต้นโพนะก็เอาจีวรขึง แล้วก็เอา เม็ดที่มันหล่นมานะมาปลูกมาปลูกแล้วก็ตั้ง ช่วยกันปลูกช่วยกันปลูกเลยตั้งชื่อว่าอานันทโพ อานันทโพแต่แต่ต้นโพเนี่ย
อ๋อ
เขาก็จะ ตามความจริงเขาก็บอกว่ามันมัน มันอยู่ในสมัย ที่ พระโมคคัลลานะเอามา แต่ว่า เราก็ไม่เราไม่ได้เป็นนั่นเราก็ เขาก็ว่ากันไป นั่นก็เป็นลักษณะ ตามลักษณะที่เขาว่ากันฮะ เหมือนกับที่ศรีลังกาที่บอกว่าพระ หินทะเถระกับนางสังฆมิตาไปนะเขาก็บอกว่ามีอายุยืนยาวนานจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือเราไปดูแล้วมันก็เป็นแบบอันอาจจะแบบ มันตายแล้วก็เกิดขึ้นที่เดิมอะไรประมาณนี้นะนะ
แล้วแล้วดิน ที่พ่อโคนนี่ดินอะไรฮะ
ดินปลวกอ่ะ
ไม่ก็ดินคนเอามาให้ไม่ให้ไม่ให้มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้มันยั่งยืนให้มันแบบ
อ๋อ
ก็เรียกว่ามันไม่ให้สัตว์มากินไม่ให้มัน
เย็นนี่แหละดินปลวก
เอามาพอกไว้เฉยๆเหรอครับ
แมลงมาเออมาพอกไว้ไม่ให้มันแมลงให้สัตว์อะไรมากินจะได้ อายุยืนยาวนานไงตามที่
นี่เรานั่งตรงนี้ได้ป่ะครับเนี่ยหรือว่า
ได้
ได้ นั่ง
ที่ตรงเนี้ยดี
เออนั่งเลยนั่งเลย
เจ้า
อ่าทางนู้นก็จะเป็นกุฏิพระศรีว สารีบุตรโมคคัลลานะศรีวลีอ่าอรหันต์แปดทิศ อ้าวนั่งเลยนั่งเลยนั่งนี่แหละชาวเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวคนมา อ่านั่งเลยใต้ต้นลมอะไรน่ะหาที่เหมาะๆเลยแล้วสิบโมง สิบโมงอ่ะค่อย
เดินออกไปโน่นเนาะ
ห้องน้ำไปไหนครับห้องน้ำ
เออสิบโมงครึ่งนี่ห้องน้ำเนี่ยเนี่ยตรงไปเนี่ย
อ๋อ
สิบโมงครึ่งอ่ะ